ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบ เดือนกรกฎาคม ก็คือเป็นมื้อที่ปิ๊ก อ่า ไปฉีดวัคซีน dos แรกนะคะ ก็บ่รู้ว่าอาการสิเป็นจั่งใด เพราะว่าส่วนมากก็หมู่ที่ไปฉีดมาก็บ่ได้มี side effect หยัง แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิ ปิ๊กสิยังคงปกติคือคนอื่นบ่เนาะ ก็ต้องมาท่าเบิ่งไปพร้อมพร้อมกัน เพราะว่าสักแล้วก็ไปเฮ็ดงานเลย ก็สิ สิเลิศสิหยังบ่จั่งซี้นะพี่น้อง ก็ท่าเบิ่งเนาะ ก็อากาศตอนนี้ก็ลมวอยวอย เดือนสามเดือนสี่ บ่แม่นเดือนสามเดือนสี่เดือนนี้เดือนหยัง เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปด โอ๊ย เนาะทุกคนก็เนี่ยล่ะสิไปฉีดวัคซีนเดี๋ยวสิมารีวิวหลังฉีดให้เบิ่ง บ่รู้ว่าเข้าไปข้างในเขาให้ถ่ายอิหยังบ่เนาะ ก็ อืม สิเป็นจั่งใดนะจ๊ะ ผ่านไปแล้วด้วยดีค่ะทุกคน ก็ความรู้สึกเหรอ ก็มันก็เป็นเจ็บตอนเดินยาหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็หนักหนักนิดนึง แต่ก็บ่ได้ บ่ได้ถือว่าเจ็บปวดอะไรมากมาย ก็ได้ Pfizer นะคะ ได้ Pfizer ค่ะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเลือกให้เลย <laughs> บ่ได้มีสิทธิ์เลือก ก็เขาอาจจะ fix ให้เรียบร้อยหรือเปล่า ก็บ่รู้ นั่นล่ะค่ะ ก็บ่น่าจะมีปัญหาหยังนะ เพราะว่าปิ๊กคิดว่าปิ๊กก็เป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงคนหนึ่งเนาะ ถึกแล้วก็บึกบึนพอสมควรเนาะ ก็เสร็จแล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อค่ะทุกคน ก็กลับบ้านไปกินข้าวก่อน เพราะว่ามีงานตอนเที่ยง ตอนนี้ประมาณ ตอนนี้เก้าโมง มีงานต่อตอนเที่ยง ก็บ่น่าจะมีปัญหาหยังเนาะ เดี๋ยวสิมาเว้าให้สู่ฟังว่ามันสิเป็นอาการแบบใดจ้ะ ฮอดบ้านแล้วก็มาเฮ็ดแนวกินกินต่อค่ะทุกคน หั่นส้มผักเรียบร้อย ตำบักแตง มีตำบักแตงแล้วก็ทอดหมู ทอดจักทอดน้อยๆพี่น้อง เพราะว่ากินพอเบิดแหมค่ะ กินพอเบิดคาบเดียวแล้วก็สิบ่ต้อง บ่ต้องเหลือ บ่ต้องเหลือเพื่อสิแบบเป็นของเก่า ปิ๊กเป็นคนที่กินกับข้าวเก่าบ่ค่อยได้ ก็เนี่ยฉีดวัคซีนมา ถ้าเบิ่งค่ะพี่น้องมันก็ยังบอกบ่ได้เนาะ หลายคนก็ว่าบอกบ่ทันได้ว่ามันสิเป็นจั่งใด มาเบิ่งข้าวนำกัน อืม ตำบักแตงเช้าค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ว่าถ่ายจั่งใดเนาะมันจั่งสิเห็น เพราะว่าปิ๊กบ่มีขาตั้งไอ้เครื่องกับข้าว มีปิ้งปลานะพี่น้อง ปิ๊กอบปลาทาเกลือคือบ้านเราแหมเป็นปลาสดสด ก็บ่สดดอก อั่น แช่ฟรีซไว้แล้วก็ออกมาละลายแล้วก็เอาเข้าอบ กินก็บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยกินซ้ำเนี่ยคนเฮา กินเพื่ออยู่ไม่อยู่เพื่อกินเนาะ ต้องยกให้เบิ่งแบบนี้ เพราะว่ามันบ่เห็น กินผู้เดียวเนาะกินง่ายๆ กะว่ากินข้าวแล้วไปก็จะไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้ฟังว่ามันสิมีอาการแบบใดแต่ว่ามื้ออื่นมีแผนว่า สิเข้าป่าไปหาเก็บหมากไม้ จักสิเป็นจั่งใดพี่น้องอาการถ้าเบิ่งอาการคืนนี้ก่อน ถ้าสมมุติว่ามันบ่ดีก็สิ พักซะก่อนเนาะ ก็คิดว่าบ่น่าจะมีเอฟเฟกต์อิหยังนะปิ๊กก็ยังมีความธรรมดาอยู่ก็บ่ได้เจ็บปานใด ก็ เดี๋ยวปิ๊กไปกินข้าวต่อก่อนนะทุกคนเพราะว่าต้องฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดงานเพราะถ้าคาแต่เม้ามอยอยู่นี่มันก็สิบ่ทันเวลาเพราะว่าเดี๋ยวมีลูกค้า ต่อเนาะค่ะทุกคนเนาะมื้อนี้ปิ๊กกะฝากไว้ส่ำนี้สิพยายามเฮ็ดคลิปดูๆสม่ำเสมอเพราะว่าคนที่เฮ็ดทีหลังปิ๊กเขาก็ได้แซงไปหลายเติบแล้ว คือแฟนปิ๊กก็ถามตลอดว่าอั่นเธอบ่มี passion ในการเฮ็ด YouTube แล้วแม่นบ่ว่าซั่นก็เลยเป็นช่วงหายเงียบไปมันบ่แม่นดอกพี่น้องมันเฮ็ดงานหลายอย่างแล้วมันเมื่อยคิดออกบ่คะมันก็เลยแบบ สิว่าบ่มีเวลากะกะแม่นมันบ่แม่นข้ออ้างเลยแต่ว่ามันหั้นเมื่อยแหมพี่น้องเมื่อยล้าแล้วก็บ่ได้เฮ็ดเนาะเอาเป็นว่าสิพยายามกลับไปเยี่ยมไปยามพี่น้องสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันเนาะก็สักกะมื้อนี้กะฝากไว้ส่ำนี้เนาะ กะจังว่าพอส่ำนี้เนาะส่ำนี้พอไว้ซะก่อน <laughs> สวัสดีค่ะบาย
Deep in the shadows, I know it's hard.